สวัสดีค่ะ ตาต้าค่ะ มาจากกรุงเทพนะคะ บอกเลยกรุงเทพเนี่ยไม่มีใครเอาหนูลงค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเบบี้มาจากชลบุรีค่ะ วันนี้หนูจะมากินไก่ใน Free Fire
สวัสดีครับผมรามานะครับผมมาจากจังหวัดราชบุรีนะครับผมใครที่เจอผมอ่ะขาแข็งๆหน่อยนะครับระวังร่วงนะครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อซีโรสกุโรมนะคะ จากจังหวัดนนทบุรีค่ะ นนทบุรีหนูคือเบอร์หนึ่งค่ะ ใครที่ว่าแน่ใน Free Fire ก็มาดิค่ะ
สวัสดีครับยวนคงจากประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันนี้เราจะ Booyah
สวัสดีค่ะ แป้งบอยนะคะ มาจากสมุทรปราการนะคะ ใครที่เจอแป้งนะ ระวังหูพวกคุณไว้ดี เพราะผมจะกรีดอัดหูพวกคุณนั่นเองนะครับ
สวัสดีค่ะปอปื้มนะคะ ตัวแทนจากจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะปอปื้มนะคะ อยู่อำเภอบางปะกงนะคะ จะบอกเลยว่าอำเภอบางปะกงเนี่ยมีหนูเป็นหนึ่งเดียวใน Free Fire เท่านั้น 7กคฉลอง 7 ปี Free Fire 77 จังหวัด
สวัสดีค่ะ แป้งสปริงซองนะคะ เป็นตัวแทนจากจังหวัดนครปฐมค่ะ พี่เขาบอกว่าให้พูดขิง ขิง นี่ไม่มีขาปนเลย
เพชรพิงไงแม่ปทุมธานี 77 จังหวัด จะไหวกันหรือเปล่าคะปทุมธานีตึงมากนะ เจอแน่
สวัสดีครับชาวเน็ต ผมอะตอมฟอร์มสุพรรณบุรี วันนี้นะครับอยากจะบอก Free Fire ว่า ถึงแม้ว่าผมจะเล่นเกมไม่เก่ง แต่วันนี้คนที่เล่นเกมไม่เก่งคนนี้ อาจจะยืนอยู่เป็นคนสุดท้ายก็ได้
น้องเดียจากจังหวัดอยุธยา ฝากถึงผู้เล่น Free Fire ทุกคนเจอแน่ลากหัวคมๆ
ชื่อเบียร์ป๋องมาจากจังหวัดตราด
สวัสดีครับผมชื่อวานชื่อช่องเพจมหาเทพวานตัวจริงนะครับวลีเด็ดคืออยากโดนแบนว่า
ไข่มุกณัฐพรเจริญผลจากกาญจนบุรี ใครคิดว่าเลิศคิดว่าแน่ คิดว่าเจ๋ง มาเจอกันได้
สวัสดีค่ะ กวางค่ะ จากจันทบุรีค่ะ 7กคฉลอง 7 ปี Free Fire 77 จังหวัด
สวัสดีครับบูธครับจากจังหวัดชัยนาทครับ
สวัสดีค่ะการ์ตูนนะคะ มาจากจังหวัดนครนายก
สวัสดีครับผมไม้นะครับมาจากปราจีนบุรีนะครับ
เนตตี้จากเพชรบุรี 7กคฉลอง 7 ปี Free Fire 77 จังหวัด
สวัสดีครับเจครับมาจากลพบุรี 7กคฉลอง 7 ปี Free Fire 77 จังหวัด
สวัสดีค่ะนันเนยค่ะ มาจากจังหวัดสมุทรสงคราม
สวัสดีครับผมเฟิร์สมาจากจังหวัดสมุทรสาครครับ วันนี้ใครก็ได้มาเหอะ ผมจะขยี้ให้แหลกเลย
เอเจอาจังค่ะ มาจากจังหวัดสระแก้วนะคะ
สวัสดีค่ะนีนิวค่ะ มาจากจังหวัดสระบุรี
สวัสดีครับ ผมฟิโก้จากจังหวัดสิงห์บุรี
ปุณค่ะ มาจากจังหวัดอ่างทอง
สวัสดีครับผมชื่อจิวมาจากจังหวัดนครราชสีมาจึงผมที่ขี้อายแต่ Free Fire ที่หนึ่งครับผม
สวัสดีครับจีโน่นะครับผมจากจังหวัดสุรินทร์นะสำหรับ Free Fire นะต่อยมีมา 7 ปีอะแต่ผมอะคือที่ 1 ของ Free Fire Idol ครับ
พระธาตุพนมคารามวัฒนธรรมหลากหลาย เรนูภูไทย เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง ปังปอนแคนดี้จะมาจัดหมดตี้ให้แหลก
สวัสดีค่ะบอลลี่ด้วยค่ะ มาจากจังหวัดขอนแก่นค่ะคาสุวัตเทอร์สิมายิ่งมูชันนี่ <laughs> มาเป็นอย่างยิ่งโลดมูชันสีแลนด์
สวัสดีครับ ชื่อสกายนะครับ จากจังหวัดยโสธรนะครับ เดินมั่วๆระวังหัวแตกนะครับ
ป้างมาจากจังหวัดมหาสารคาม 7กคฉลอง 7 ปี Free Fire 77 จังหวัด บอกเลยว่ามื้อนี้เนี่ยล่มให้โคตรเลยผู้ใดเก่งๆเนี่ย โดน
สวัสดีค่ะ น้ำเต้านะคะ จากช่องสคริปต์น้ำเต้ามาจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ ใครที่ยังไม่เวล90 ก็อย่ามาตึงกับหนูนะคะ
สวัสดีค่ะ ไกด์ค่ะ จากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
สวัสดีค่ะ ลักกี้นะคะ มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
บอลลัสครับผมมาจากกาฬสินธุ์นะครับ Free Fire ใครก็ได้ครับผมมาเลย 7 กรกฎาคมฉลอง 7 ปี Free Fire 77 จังหวัดครับผม
ผมทอยจากจังหวัดบึงกาฬครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อแตงกวาค่ะ มาจากจังหวัดมุกดาหาร
สวัสดีครับ ผมกาฟิลจากจังหวัดเลย ขอร่วมฉลอง 7 กคฉลอง 7 ปี Free Fire และ 77 จังหวัดครับผม
สวัสดีครับ ผม TJ ศรีสะเกษนะครับ ถ้าคุณคิดว่าแน่ก็มาเจอกันได้นะครับ
สวัสดีครับ ผมบิมจากสกลนคร
สวัสดีครับ ผมสอนหนองบัวลำพู
เพชรจากหนองคายค่ะ
สวัสดีครับผมเจฟฟี่จากอำนาจเจริญนะครับผม
สวัสดีครับ เอฟเฟกจากอุดรธานีครับ
น้องขอจากจังหวัดอุบล
สวัสดีค่ะ ชื่อออมนะคะ ตัวแทนจากจังหวัดเชียงใหม่เจ้า ถึงแม้ว่าจะชื่อออมนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ออมมือแน่นอนค่ะ สู้แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ นายค่ะ นายรรินนะคะ มาจากนครสวรรค์ค่ะ บอกเลยนะคะว่าดาวร้านดวงเนี่ยก็ยังไม่สู้ดาวเจิดจรัสอยู่ตรงนี้นะคะ
สวัสดีค่ะแสงจ้าค่ะ จากจังหวัดกำแพงเพชร เจอได้หมดไม่สนลูกใคร 7กคฉลอง 7 ปี Free Fire 77 จังหวัด
สวัสดีครับ ผมชื่อพงษ์ครับผมชื่อช่องพงศิริจิตเปียกูครับ มาจากจังหวัดเชียงรายครับผมเหนือสุดในสยามครับผมสุดไม่สุดมาพอกันครับ
สวัสดีค่ะ เม็ดพลอยนะคะ มาจากช่อง MP เม็ดพลอยค่ะ อยู่จังหวัดลำพูนเจ้า
อันยองอันเซโยเจ้า เหนือ เหนือมนุษย์ เมียงน่านนันทบุรีบอกว่าตึงเจียงใหม่ เจียงไฮ้พะเยาละปูน ลำปาง แป้แม่ฮ่องสอน Free Fire ว่ากันได้นะจ๊ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อฟิล มาจากพิจิตร วันนี้ผมมาเพื่อชนะ
ทีบอมเชียสจังหวัดพะเยา ยิงหัวคม
สวัสดีครับ ผมท็อปมาจากพิษณุโลก ใครที่คิดว่าแน่ก็มาใส่เดี่ยวสิครับ
สวัสดีครับ ชื่อปูครับ ตัวแทนลำปางครับผม เก่งกับใครก็ได้นะครับ อย่ามาเก่งกับ GM นะครับผม
ผมโตจากจังหวัดตาก
สวัสดีค่ะโนอานะคะ จากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเจมาจากจังหวัดแพร่ครับ เจมแม่ฮ่องสอน
ฟีฟ่าสุโขทัย
สวัสดีค่ะ อิงลิชค่ะ จากอุตรดิตถ์ค่ะ Free Fire ใครก็ได้มาเจอกันเลย 7กคนี้ฉลอง 7 ปี Free Fire 77 จังหวัดค่ะ
ผมทอโปอุทัยธานี พร้อมที่จะคิวกับทุกคน
สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋าจ๋านะคะ หรือว่า AKA บันจี้จ๋านะคะ ตัวแทนจากจังหวัดพัทลุงค่ะ ถึงชื่อหนูจะจ้าจ๋านะคะ แต่ว่าตอนเล่นเกมหนูว่าดุดันไม่เกรงใจใครนะคะ
สวัสดีครับ ผมออกัสจากจังหวัดชุมพรนะครับวลีเด็ดของผมก็คือถึงชีวิตจริงผมจะอ่อนโยนแต่ชีวิตในเกมผมก็ไม่อ่อนแอนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อฟิตครับ มาจากยะลาครับ เดี๋ยวได้รู้ครับว่าเด็กยะลาลอยลอยเพครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ บิวเปอร์โชว์จังหวัดสงขลามาเจอพี่ได้นะน้องที่สงขลาบอกเลยว่าพี่อะเก่งมาก
ก๊อฟนะครับจากจองฮาโลยจังหวัดสตูล วันนี้มาที่ Free Fire นะครับบอกเลยว่าใครที่คิดว่าแน่ก็ต้องแพ้ผมนะครับ ไม่ใช่พอขั้วอย่ามาทำร้อย
รจนาจังหวัดตรัง อยากหนึ่งหนึ่งกับพี่กระโหลด Free Fire มานะน้องนะ 7กค7ปี Free Fire 77 จังหวัด
สวัสดีครับ เต้าอีนะครับ จากนครศรีธรรมราช Free Fire มาเลยดีกว่า สวัสดีครับ ผมชื่อสเตฟานครับ มาจากนราธิวาส Free Fire เหรอ จังหวัดไหนก็ได้หมดครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเสือมาจากปัตตานีจากช่อง Tiger X2
เจอตึงไม่กลัวกลัวเจอไม่ตึง
สวัสดีค่ะ ชื่อบีค่ะ มาจากกระบี่
สวัสดีครับ มนครับ จากพังงา วันนี้เจอผมแน่
สวัสดีครับ ผมสมาร์ทฮาร์ทครับ ผมมาจากภูเก็ต สวัสดีครับ ชื่อเซมครับ มาจากจังหวัดระนองครับ
สวัสดีครับ บุกนะครับ จากสุราษฎร์ธานี